สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมากันแล้วนะครับผมหลังจากห่างหายกันไปนานเลย การกลับมาของ Football World ในคราวนี้เองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ นั่นก็คือเราจะเพิ่มคอนเทนต์พิเศษขึ้นมาเป็นคอนเทนต์เจาะลึกฟุตบอล ที่จะมีความยาวแบบยาวสัก 10 15 20 นาทีอะไรแบบนี้มาด้วยนะครับผมก็คาดว่าน่าจะเป็นคลิปสั้นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสัก 5 คลิป แล้วก็คลิปยาวอาทิตย์ละ 2 คลิปนะครับวันนี้เองเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องเล่าเกี่ยวกับวงการฟุตบอลในระดับทีมชาติ ที่ต้องบอกเลยว่ามันพีคมากๆเลยนะครับ ถ้าให้พูดถึงการแข่งขันระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดเนี่ยมันดูจะจบลงไปในบอลโลกรอบก่อน ถูกไหมเพราะว่าในการแข่งขันรอบล่าสุดที่ผ่านมาในปี 2022 เนี่ยมันเป็นเหมือนการปิดฉากตำนานของโรนัลโดกับเมสซี่ในระดับการเล่นสูงสุดเลยแหละครับ แล้วก็เป็นการรับใช้ชาติที่เรียกได้ว่าจริงๆก็คงไม่ครั้งสุดท้ายหรอก แต่มันจะเป็นเหมือนแบบช่วงที่ 2 คนนี้ยังพีคอยู่ได้นะครับ และเมสซี่เนี่ยก็ได้ชัยชนะในครั้งนั้นไป จากรอบชิงที่อาร์เจนตินาได้เจอกับฝรั่งเศส เกมนั้นเองอ่ะโอ้เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับผมและนับได้ว่าเป็นรอบชิงที่ดีที่สุดตลอดกาลที่ผมเคยดูมาในบอลโลกเลยก็ว่าได้จริงๆผมก็เคยดูมาไม่กี่สมัยหรอกนะครับอ่ะแต่กลับมาเข้าเรื่องครับผมไอการชนะบอลโลกของเมสซี่เนี่ยเป็นเหมือนการบอกว่าเมสซี่เนี่ยได้บอลโลกแล้วแต่โรนัลโดยังไม่ได้ถูกไหมโรนัลโดเนี่ยเขามีแต่แชมป์ยูโรนะครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าในโลกใบนี้เนี่ยมีคนที่คิดว่าโรนัลโดนั้นเคยได้แชมป์บอลโลกไปแล้วด้วย และพวกเขาก็เชื่ออย่างนั้นจริง ๆ ด้วยนะครับกลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยคือคนเกาหลีนั่นเอง แต่ไม่ใช่เกาหลีใต้นะเกาหลีเหนือนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าที่มันเล่ากันมานะครับผมเพราะฉะนั้นเองอะเรื่องของประเทศเกาหลีเหนือเองอะจริงๆมันไม่ได้มีอะไรออกมาให้เราได้รู้เท่าไหร่หรอก มันมักจะเป็นข่าวที่คนเขาเล่ากันมา เพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้องบอกเอาไว้เคลมเอาไว้ตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ได้มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆจนเราต้องหยิบเอามาเล่าว่าทำไมคนเกาหลีเหนือเนี่ยถึงคิดว่าโรนัลโดนั้นเคยได้แชมป์บอลโลกมาแล้ว เหตุการณ์นั้นต้องย้อนกลับไปในบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้ครับ ในการแข่งขันบอลโลกปี 2010 เองอะเกาหลีเหนือก็ได้เข้ารอบนะมาเป็นแบบหนึ่งในทีมที่มาเตะที่แอฟริกาใต้ก็คือเข้าบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นเกียรติยศให้กับประเทศเป็นอย่างมาก ซึ่งจริงๆแล้วเกาหลีเหนือก็เคยมาแล้ว แล้วก็เกาหลีเหนือเนี่ยอันนี้เป็น fun fact นะครับผมเกาหลีเหนือเป็นทีมเอเชียทีมแรกที่เข้ารอบน็อกเอาท์ในบอลโลกได้ในประวัติศาสตร์ของบอลโลกเลยอ่ะทีนี้ก็กลับมาที่เรื่องราวกันต่อหน่อย เขาบอกว่าในตอนแรกอะเกาหลีเหนือไม่ได้ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลนะให้กับคนในประเทศได้ดู แต่ทว่าในนัดแรกที่เล่นเนี่ยนะครับผมเกาหลีเหนือเนี่ยเจอกับบราซิลครับและบราซิลก็นับได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ถูกไหมแต่ในกลุ่ม G เองอ่ะก็ไม่ได้มีแค่บราซิลหรอกก็มีโปรตุเกสมีไอวอรี่โคสต์ด้วย ที่นี้เองเนี่ยเจอบราซิลนัดแรกครับเกาหลีเหนือ เฮ้ยสู้ได้ดีมากสู้ได้ดีเกินคาดคนทั่วโลกเลยเพราะว่าผลเนี่ยอยู่ที่ 2-1 ถึงแม้ว่าบราซิลจะชนะไปเนี่ยนะครับแต่ดูเหมือนว่าเกาหลีเหนือเนี่ยทำได้ดีกว่าที่ทุกคนคิดเป็นอย่างมากและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมอันนี้เองก็ทำให้ฟุตบอลโลกเนี่ยถูกถ่ายทอดไปในประเทศเกาหลีเหนือด้วยครับโดนอนุญาตได้แล้วให้คนดูได้ไม่อายแล้วทีมเกาหลีเหนือโหดถูกปะแต่ทีนี้เองเนี่ยพอเตะไปในนัดที่2เนี่ยนะครับผมเจอกับโปรตุเกสครับโดนโปรตุเกสยิงไป 7-0 นะครับผมโรนัลโดเองก็ยิงในนัดนั้นด้วยซึ่งลูกยิงของโรนัลโดเนี่ยมันแทบจะเกือบอดยิงอยู่แล้วอะบอลกระเด้งมาด้านหลังแล้วก็แบบไต่หัวลงมาคือมันเกือบจะไม่ได้ยิงอยู่แล้วแต่โรนัลโดสุดท้ายก็ยิงได้นะครับแล้วก็เอาเป็นว่าถล่มยับเลยนัดต่อมาเนี่ยเกาหลีเหนือก็แพ้อีก 3-0 นะครับผมที่นี่เองอ่ะการแพ้โปรตุเกสเนี่ยมันแบบมันยับมากๆอ่ะถูกไหมมัน 7-0 นะครับผมมันก็เลยทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยต้องหาเรื่องมาพูดให้กับประชาชนในประเทศตัวเองได้รู้ต่อว่าเฮ้ยเรื่องราวของโปรตุเกสมันเป็นยังไงทีมที่ถล่มทีมอันยอดเยี่ยมของเรามาเขาก็เลยบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้แต่งเรื่องราวใหม่ขึ้นมาครับว่าบอกว่าไอ้ทีมที่เราแพ้เนี่ยไม่ต้องแบบกังวลมากว่าเราแพ้ถึง 7-0 เพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยมีโรนัลโดอยู่และพวกเขาก็ได้แชมป์โลกในปีนั้นก็เท่ากับว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยเชื่อว่าโรนัลโดเคยได้แชมป์บอลโลกมาแล้วในปี 2010 ที่พวกเกาหลีเหนือเองได้มาเตะกับโปรตุเกสและแพ้ไป 7-0 แล้วก็เลยบอกว่าไอ้โปรตุเกสเนี่ยไปได้แชมป์ต่อเลยนะแต่จริงๆในความเป็นจริงก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเพราะว่าบอลโลกในปี 2010 เนี่ยจบด้วยชัยชนะของสเปนนะครับผมสเปนเนี่ยยิงประตูชัยโดยอังเดรส อินเนียสตานะผมจำลูกนั้นได้แม่นมากๆเลยนะครับผมชนะไป 1-0 และยุคนั้นเนี่ยก็เป็นยุคทองของสเปนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเก็บมาตั้งแต่แชมป์ยูโร 2008 มาแชมป์บอลโลกต่ออีกแล้วก็ยูโร 2012 เนี่ยสเปนก็เก็บนะครับแล้วช่วงนั้นเองอ่ะทุกคนก็รู้ว่าทีมสเปนเนี่ยแทบจะเป็นบาร์ซ่าทั้งทีมเลยอ่ะมันโหดมากๆจริงๆนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นช่วงยุคทองที่สุดของทีมชาติสเปนเลยก็ว่าได้แต่กลับกลายเป็นว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยเข้าใจว่าโรนัลโดนั้นได้แชมป์บอลโลกในปีนั้นนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีซอสข้อมูลยืนยันที่เป็นข้อมูลแน่นอนจากเกาหลีเหนือนะครับผมอันนี้เป็นเหมือนเรื่องที่เขาเล่ากันต่อมาตรงนี้ก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูกันไว้ด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวที่ว่าทำไมคนเกาหลีนั้นถึงคิดว่าโรนัลโดนั้นได้แชมป์โลกในปี 2010 นั่นเองครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ